Let's go bro reward time week นี้เราจบ สิบสี่ win ในรอบนานมากทุกคน we back we back reward time ครับ rank สี่ใช่ไหม Let's go bro let's go มาอย่าลำลุ้นรางวัลกันทุกคน Let's go ครับ ผมเลือก แปดสิบเจ็ดคูณสามเอ้ยผมเลือก แปดสิบสามคูณยี่สิบโบนั้นนะ อ๋อโอเค Let's go bro มา ผมผมจะเก็บแฟรงค์ลัมพาร์ดตัวนี้ไว้ผมจะไม่ขาย <laughs> โอเคแชท สาม player pick กับหนึ่งแคมเปญครับทุกคน มา Let's go player pick แรกจะมีไอคอนไหม W reward for me bro สิบสี่ win player ต้องการช่วยมานี่ bro ช่วยมานี่ทอง W W meet แชทแปดสิบเจ็ด โอเคทุกคน มา ว้าวรูเบนดีอาร์แชทโอเค โอเค ถือว่าพอคุยได้ bro W reward แล้วก็แคมเปญครับ ขอสัก เก้าสิบ ได้ไหม โอ้ เก้าสิบเอ็ด all one ว่ะ Here we go dude W fodder แชท W fodder นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ารางวัล เอ่อ ขอไปดูเลเวลหน่อยแล้วกันว่าเราได้เลเวลถึงไหนบ้าง ได้ Ultimate Pack มานะครับ ไม่น่าจะมีอะไรยิ่งใหญ่มากมาย มีอะไรอีกไหม GOLAZO ครบ สองร้อย แล้ว bro โอ้ย will be there bro มา อย่าเปิดรูดเดียวพร้อมกับรางวัล reward เลย bro รางวัล rival เลยไปรางวัล futchamp เลย Here we go bro แล้วก็ win ห้าสิบครับ แปดสิบหกคูณสาม ชีสดิดิเย่ด็อกบา มาสิ มาได้ไหม แฟรงค์แลมพาร์ดก็ได้ครับ ตอนนี้เอาหมด โอเค มา เดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยนะครับ เปิดแพ็คใหญ่ให้หมดนะวันนี้เลยนะครับ โอ้เป็นเป็นเป็น week ที่สนุกมาก shout out to อาร์ เท็น กับพี่แป้งโรซิกกี้ ไม่น่าเชื่อว่าการมาของพี่แป้งทำให้เรา ทำสำเร็จนะ อ่ะ Jumbo Rare Player Pack ครับ let's go anything เราต้องการเงินเป็นอย่างมากตอนนี้อังกฤษครับทุกคน เทรนต์เถอะ โอเคทิปเปีย bro ทิปเปีย อาจจะไม่ตึงไม่ร้าวใจมากแต่ก็โอเค W ครับทริปเปียเย่ เรา dupe แค่หนึ่ง bro แสดงให้เห็นว่า fodder ผมนี่คือ ไม่มีแล้วในทีมตอนนี้ล้างมาก เดี๋ยวเราไปต่อด้วย iconplayerpick ตามสัญญานะครับ My G Ultimate Pack ครับ ไป สามสิบ ใบครับตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ และอังกฤษเหมือนเดิมครับ โอเค alright no walk out for me bro Jackie Garage นะครับผม no walk out for me ครับ Jackie Garage และอีก ห้า dupe นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมปัดไอ้พวกนี้ลงมาก่อนแล้วกัน โอเคครับ มา ชื่นชอบกันฝากกดไลค์กด sub ช่องให้ผมนะครับทุกคน Road to หนึ่งพันสองร้อย แล้ว ขอบคุณทุกคนมาก มา เอ่อ ผมเริ่มเปิดจากแพ็คขายได้ก่อน แปดสิบห้าคูณสามขายได้ทุกคน Money Money to my account please อี เอ อื้ออีกแล้วอ่ะฮาแลนด์โอเค fodder สูง ไม่ double ด้วยโบ ตัวเดียวเลย ตึงๆครับฮาเกอร์เบิร์กตัวเดียวตึงๆ โนเบิลครับ ว้าว Team of the Week นะครับผม ครับผมนะครับผมฟาวเลอร์ครับ โอเค เอาไปขายครับอาราบาด้วยครับทุกคน โอเค มาละ ต่อไปเรามาดูเอ่อแปดสิบหก แปดสิบหก triple แล้วกันแชท let's go แปดสิบหก triple no promo again แชทอาร์เจนตินาโอเคพาวตาโร่จุดโทษมาติเนสทุกคนพาวตาโร่จุดโทษมาติเนสสตาร์ทกลับมาเป็นองทวนกรีซูปั่นทองกริสมันครับ ยังไม่ได้เลยครับ โคโลยังไม่ได้ทำเลย โอเค eighty-seven times four โบ let's go icon please อี เอ แฟรงค์ลัมพาร์ด first owner for me อีกแล้วเหรอ ไอคอนมันอยู่ใน walk out ไหมอ่ะ หนวดเท่มาเชียวดีมาโคทุกคนอู้โอ้ baby วิดิชโค baby วิดิชโบโคแปดสิบเจ็ดคูณสี่ที่ไม่มีแปดสิบเจ็ดเลยโบ ว้าว โค มาแชทต่อไปแปดสิบห้าคูณสิบได้ไอคอนกับเขาบ้างแล้ววะ Let's go แชทแปดสิบห้าคูณสิบโอเค บราซิลทุกคน อาริซงเบเกอร์ and double ด้วย เริ่มต้นที่แปดสิบเก้าโบพลิกมาเอ็มปัปเป้ทองคือผมจะดีใจมาก ผมอยากได้เอ็มปัปเป้ทองสักครั้งในชีวิต แต่ไม่ใช่ โรดี้โบ ดีเซนฟอร์เดอร์มีสีที่ไอคอนอยู่ข้างหลังไหม ว้าว คีน ว้าว คีนแชทคีน อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัว baby หรือตัว มันมีกี่มันมีกี่ร่างคีนเนี่ย โอ้ โอเค ผมได้ แปดสิบห้า มาแค่สี่ใบโบ ถือว่า W อยู่ โอเค เราส่งชอลง เอ บี ซี Let's go to ไอคอนทุกคน ไป ถึงเวลาแล้วครับ มา icon pack ทุกคน let's go เราได้ครบละ ช่วงเวลา แห่งความระทึกทุกคนมาละ spam W for me ผมอยากเห็นไอไอคอน ที วาย สักครั้ง ผมทำมาหกครั้งผมไม่เคยได้เลยทุกคนนี่คือครั้งที่เจ็ดละ One of three แปดสิบแปดบวกไอคอน Let's go my G This is for you ช่องแชท This is for you This is for you กับเอ็มปัปเป้บอลโลกเหมือนเดิมทุกคน ขอบคุณทุกคนมาก Let's go ครับ Let's see ว่าผมจะได้ ที วาย หรือยัง
Never break, always fight, never quit, do it right,
No dupe
play the game, win it life,
No dupe แล้วนะโบ No dupe และ
have no shame, there's no time, feel the pain,
No ที วาย เหมือนเดิม
I could change,
ผมยังไม่เคยได้ ที วาย เหมือนเดิมโบ ครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ
the only way to win it life.
ครั้งที่เจ็ดแล้วโบ
That's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I
ผมขอดู ขอบหน่อยนะทุก คน ถ้าขอบแบบเนี้ยรู้สึกจะเป็น Winter
ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill.
Winter สอง ใบ กับ Thunderstruck ทุกคน
I know life's short, so
เล ผมไม่เช็คทีมชาติละโบ ผมไม่อยากเช็คทีมชาติ ผมไม่อยากดู ผมขอดู Thunderstruck ก่อนเลยโบ Let's go Zigzag Thunderstruck Zigzag Thunderstruck ว่าไงโบ ลุยฟิโก้แชทลุยฟิโก้ bro มาดู Winter ครับแชท Winter เลย จรวด Winter บูทราปะจรวด Winter เฟอร์นโดตอเลส เย้ my legend yes
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact.
คือถ้ามันไม่ใช่เป เล่อะมันก็แตกแล้วใช่ปะล่ะทุก
And I don't feel no shame, it's a mood you lack.
คน
I go crazy, nah, bitch, I ain't lazy.
ปั่น Winter ลาอูปะโค โอเค ราอู another another scam pack for me bro.